ว้าว ต้นน้ำนมราชสีห์เงานี้สวยงามมาก สมบูรณ์มาก เอาขอหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการขยายพันธุ์ต้นน้ำนมราชสีห์เนี่ยด้วยวิธีการชำน้ำครับผมนี่ อุ้ยสวยงามได้มาหลายกิ่งเลย เอาไปชมวิธีการขยายพันธุ์ต้นน้ำนมราชสีห์ด้วยวิธีการชำน้ำกันครับ อันนี้ตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย ก่อนที่ผมจะมาถ่ายทำคลิปนี้นะผมจัดการทำชุดตัวอย่างไว้แล้วนะครับนี่ครับ โอ้โหรากงอกสวยงามมากครับผมและที่สำคัญคือนี่ครับ ผมบุ๊กเวลาไว้นะวันที่ 11 ที่ผ่านมานี่เองนะวันนี้วันที่ 17 นะครับ11 2 3 4 5 7 ประมาณไม่ถึง 1 อาทิตย์นะครับ รากยาวเฟ้ยแสดงว่าภายใน 3 วันเนี่ยรากเขางอกแล้ว และวันนั้นผมก็ได้ทำวิธีการเพาะชำด้วยนะครับเนี่ยปักชำนะมีใบติ้งเดียวออกมาอย่างนี้ครับ ต้นโทรมมากนะครับ ปักชำดูสิครับ เน่าครับ ก็คงไม่โอเคนะวิธีการปักชำผมว่านะเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการโดยละเอียดเลยนะครับ ในการชำน้ำแบบมัดรวมนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งดูตรงข้อนะครับ อันนี้ เฉือนเป็นรอยปักฉลามให้ ชิดข้อนะครับนะ อันนี้ให้ชิดข้อตาดูนะครับมีน้ำยางขาวๆคล้ายๆน้ำนมเลยครับนะ แล้วก็จะมีแบบกิ่งแก่ๆ2กิ่งผมทดลองดูก่อนนะอันนี้ โคนกิ่งที่แก่ๆ2กิ่งเดี๋ยวจะชำน้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีก3กิ่งที่ไม่ได้ตัดตรงข้อตาครับตัดตรงกลางกิ่งเลยกลางข้อเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลองที่แน่ๆคือรู้แล้วหรอว่า เขาสามารถชำน้ำได้ดีแล้วก็อุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือกระดาษทิชชู่ครับ จริงๆใช้แบบม้วนๆก็ได้นะครับ แบบเป็นม้วนจะดีกว่านะครับ อันนี้มีแบบนี้ก็ใช้ไปก่อนใช้ได้เหมือนกันแหละนะครับวางทาบเข้าไปพัน แบบมัดรวมนะครับชำน้ำแบบมัดรวมสำหรับสรรพคุณต้นน้ำนมราชสีห์ก็โอ้โหเยอะแยะนะครับพืชสมุนไพรลองเข้าไปดูนะครับทุกคนทุกท่านไปเสิร์ชหาข้อมูลดูเสร็จแล้วก็จุ่มลงไปครับผมง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวกระดาษทิชชู่เขาจะดูดซับน้ำขึ้นมาให้ความชุ่มชื้นโคนกิ่งโคน กิ่งที่เราเพาะชำลงไปนี่แหละนะครับนะให้ความชุ่มชื้นอีกทีหนึ่ง แบบกิ่งแก่ก็2กิ่งลงไปนะครับ มาคอยลุ้นกันคลิปหน้าเนี่ยผมได้4ชุดครับวันนี้วางไว้ในที่ร่มครับผม แดดรำไรนะชุดนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะสาธิตวิธีการขยายลงถุงเพาะปลูกครับนะหลอกรากลงดินเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ